สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านที่มีใจรักในสุขภาพ ให้มารับฟังและรับชมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอาหารสุขภาพ ต้านมะเร็งปากมดลูก อี พี หนึ่ง ทุกท่านคงสงสัยใช่ไหมคะว่า โรคมะเร็งปากมดลูกเกิดมาจากสาเหตุใด โรคมะเร็งปากมดลูกเกิดขึ้นในเซลล์ที่ปากมดลูก ซึ่งอยู่บริเวณช่วงล่างของมดลูก และเชื่อมต่อกับช่องคลอด ส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี ที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ อาการของโรคมะเร็งปากมดลูก หนึ่ง ปวดท้องน้อยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ สอง ตกขาวผิดปกติ ตกขาวมีปริมาณมากกว่าปกติ มีกลิ่นเหม็น หรือมีเลือดปน สาม เบื่ออาหาร น้ำหนักลดลง รู้สึกไม่เจริญอาหาร ส่งผลทำให้น้ำหนักลดลง สี่ มีอาการเจ็บหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ ห้า ภาวะเลือดออกทางช่องคลอด ประจำเดือนมาผิดปกติ มามากเกินไปและมานานขึ้น มีเลือดออกหลังจากหมดประจำเดือน พฤติกรรมเสี่ยงมะเร็งปากมดลูก หนึ่ง ละเลยการตรวจภายใน กลัวการตรวจภายในไม่กล้าพบแพทย์ สอง สูบบุหรี่มากเกินไป ส่งผลทำให้เกิดโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งกล่องเสียง สาม มีคู่นอนหลายคน การมีคู่นอนหลายคน เสี่ยงทำให้เกิดการติดเชื้อ เอช พี วี สี่ ไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโรค เอช พี วี ก่อให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกได้ ต่อไปเรามารับชมเนื้อหาสาระสำคัญเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูก จากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ได้เลยค่ะ
ช่วงรู้สู้โรคค่ะช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับมะเร็งปากมดลูกกันค่ะร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงพิญญดาปัญญาวรานันท์สูตินรีแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะเราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเพราะว่าถือว่าเป็นมะเร็งที่พบมากๆในผู้หญิงเลยเพราะอะไรคะทำไมถึงพบได้เยอะ
ปัจจุบันนะคะในประเทศไทยเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถือว่าเป็นมะเร็งที่พบอันดับที่สองในสตรีนะคะแตกต่างจากต่างประเทศเช่นประเทศตะวันตกเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆเนื่องจากตอนนี้เนี่ยสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเกิดจากไวรัสตัวหนึ่งที่เรียกว่า Human Papilloma Virus เรียกย่อๆว่าเป็น เอช พี วี คราวนี้พอเราทราบสาเหตุนะคะถ้าเราสามารถป้องกันสาเหตุได้เรามีการตรวจคัดกรองที่ครอบคลุมนะคะก็จะสามารถลดการเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ไวรัสตัวนี้ค่ะจะได้มาจากการที่มีเพศสัมพันธ์นะคะไวรัสตัวนี้มันมีหลายชนิดมากเลยมีเป็นร้อยสายพันธุ์เลยค่ะมันจะมีทั้งชนิดที่ก่อให้เกิดมะเร็งมีทั้งชนิดที่ไม่ก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ ซึ่งผู้หญิงบางคนเนี่ยได้รับเชื้อไปก็อาจจะหายเองได้นะคะแต่ผู้หญิงบางคนได้รับเชื้อไวรัส
อืม
เอช พี วี ไปแล้ว
อืม
แล้วติดอยู่ที่อวัยวะเพศเป็นเวลานานเนี่ยพอผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยก็จะก่อให้เกิดโรคโรคที่เกิดขึ้นก็คือเช่นหูดหงอนไก่ หรือว่าเกิดเป็นเซลล์ผิดปกติก่อนเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นมะเร็งได้ค่ะ
อืมแล้วเราสามารถสังเกตตัวเองได้ไหมคะเพราะว่าบางทีพอเรามีเพศสัมพันธ์เราก็ไม่รู้ว่ามีเชื้อไวรัสชนิดนี้เข้ามา
อืม ค่ะ
ในระหว่างนั้นด้วยหรือเปล่าเราจะมีการสังเกตยังไงบ้างคะ
จะต้องบอกเลยว่าพวกความผิดปกติของปากมดลูกเนี่ยบางทีไม่เกิดอาการนะคะ เราอาจจะไม่ได้ทราบก็ได้เพราะว่าบางทีไม่มีอาการส่วนมากเนี่ยจะทราบจากการตรวจภายในแล้วก็เก็บสิ่งส่งตรวจจากปากมดลูกไปตรวจไม่ว่าจะเป็นการตรวจเซลล์ที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่ว่าชื่อว่าแปปสเมียร์ หรือว่าจะตรวจไวรัส เอช พี วี โดยตรงเลยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วโรคนี้ส่วนมากเนี่ยจะเจอจากการคัดกรองคือการตรวจมะเร็งปากมดลูกประจำปีนั่นเองค่ะ
อืมแล้วมีอาการอื่นๆไหมคะที่เป็นสัญญาณเตือนหรือว่าบอกเราได้ว่าตอนเนี้ยอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นมีไหมคะ
โดยส่วนมากนะคะเราจะเจอจากการคัดกรองประจำปีแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจคัดกรองประจำปีเลยหรือไม่ได้มาพบแพทย์เลยเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการยกตัวอย่างเช่นมีเลือดออกผิดปกติ จากช่องคลอดหรือว่ามีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนทิ้งไว้นานแล้วก็มีขนาดใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะมีอาการปวดที่บริเวณท้องน้อย
อ
มีปัสสาวะผิดปืกติหรือว่ามีอุจจาระผิดปกติได้ค่ะ
ม อืมเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องสังเกตความผิดปกติในร่างกายของเราเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างในเรื่องของการตรวจคัดกรองมีการตรวจคัดกรองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะการตรวจคัดกรองนะคะก็จะแนะนำในประเทศไทยเนี่ยแนะนำให้ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเข้ารับการตรวจภายในนะคะก็อย่างน้อยทุกๆสามปีค่ะ ก็บางทีคนไทยก็จะมีการเขินอายค่ะ
เขินอายบางทีเจอคุณหมออุ๊ยคุณหมอผู้ชาย
อ่าค่ะ
ไม่กล้าเข้าไปตรวจเลยค่ะ
ค่ะใช่ใช่ หรือว่าบางคนก็ไม่อยากจะตรวจเสียเวลาหรือว่าเออมีความไม่ไม่สบายใจในการตรวจนะคะแต่ว่าหมอก็แนะนำว่าอย่างน้อยนะคะก็เข้ามาตรวจเป็นการ check up เพราะว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่ามีความผิดปกติอะไรเนี่ยจะได้รักษาหรือว่าได้เอ่อตรวจกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะก็จะมีกลุ่มที่มีความเสี่ยงบ่อยนะคะ
อืม อืม
ก็ยกตัวอย่างเช่นสตรีที่สูบบุหรี่นะคะสตรีที่มีคู่นอนหลายคนนะคะหรือว่าเคยมีประวัติการติดเชื้อที่บริเวณ
อืม
อุ้งเชิงกรานมาก่อนนะคะกลุ่มนี้ความจริงก็แนะนำให้ตรวจทุกสามปีเหมือนเดิม สามถึงห้า ปีเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ยกเว้นถ้าตรวจแล้วมีความผิดปกติเนี่ยจะแนะนำให้ตรวจถี่กว่านั้นตามผลที่ผิดปกติค่ะ
เราสามารถป้องกันมะเร็งชนิดนี้ได้ไหมคะ
ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่มีวัคซีนป้องกันแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งวัคซีนเนี่ยปัจจุบันถือว่าเป็นการป้องกันที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะคะวัคซีนตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามชนิด ชนิดแรกเนี่ยเป็นวัคซีนป้องกัน เอช พี วี สองสายพันธุ์ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งปากมดลูก คือครอบคลุมสาเหตุประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองสายพันธุ์เนี่ยครอบคลุมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชนิดที่สองคือ สี่สายพันธุ์ ก็คือ สองสายพันธุ์เมื่อครู่นี้บวกกับอีก
อืม
สองสายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุของหูด ก็คือฉีด สี่สายพันธุ์เนี่ยป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ด้วย ป้องกันการเป็นหูดที่อวัยวะเพศได้ด้วยนะคะ
โอ้
แล้วก็ปัจจุบันล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ก็มีวัคซีน
ค่ะ
เก้า สายพันธุ์
มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ
ใช่ใช่ก็คือ เอ่อ เก้า สายพันธุ์เนี่ยค่ะ จะครอบคลุมทั้งหูด แล้วก็ครอบคลุมทั้งสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกให้มากขึ้นอีก คือครอบคลุมสาเหตุได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
และใครที่ควรไปฉีดบ้างคะ
ความจริงแล้วนะคะ ก็แนะนำให้ฉีดตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กเลยค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันว่าตัวไวรัส เอช พี วี เนี่ยจะติดจากการที่มีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีการให้วัคซีนก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยน่าจะดีที่สุด คือประสิทธิภาพของวัคซีนจะดีที่สุดนะคะ
ต้องอายุเท่าไหร่คะที่สามารถเริ่มฉีดวัคซีน เอช พี วี ได้
ก็แนะนำเริ่มต้นตั้งแต่อายุ เก้าถึงสิบสอง ปีเลยนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่เคยได้รับเชื้อ เอช พี วี มาก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็การฉีดในเด็กเนี่ยภูมิขึ้นค่อนข้างดี และภูมิก็จะอยู่ได้นาน
ประสิทธิภาพดี
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเลยช่วงนั้นมาแล้วยังไม่ได้ฉีดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังสามารถฉีดได้จนถึงอายุ สี่สิบห้า ปีเลยค่ะ
แล้วถ้าเลยสี่สิบห้าไปแล้ว
เลย สี่สิบห้า ปีไปแล้วนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อมูลหรือว่ามีการศึกษาบอกว่าก็ยังได้ประโยชน์ แต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้เท่ากับตอนที่ฉีดตอนอายุน้อยๆ
ก็คือถ้ายิ่งอายุน้อยๆยังไม่เคยรับเชื้อนี้มาก่อนก็จะมีประสิทธิภาพคือวัคซีนเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันได้ดีกว่า
ถ้ายิ่งฉีดอายุน้อยประสิทธิภาพก็ค่อนข้างดี แล้วเนื่องจากว่าเวลาที่ฉีดในเด็กเนี่ยภูมิจะขึ้นค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กอะฉีดแค่สองเข็มก็มีภูมิเพียงพอ แต่ในขณะที่ถ้าเป็นคนที่อายุสูงขึ้นมาเกิน สิบห้า ปีนะคะ จะต้องฉีดให้สามเข็มเลย ถึงจะได้ภูมิเทียบเท่ากับเด็กที่ฉีดสองเข็ม
อืมค่ะ
อืม
และผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีน เอช พี วี มีไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าวัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนที่ใช้มานานแล้ว นานในที่นี้คือหมายถึงว่าเกิน สิบ ปีนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างสูง ผลข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างน้อย ผลข้างเคียงที่รุนแรงเนี่ยยังไม่ค่อยเจอนะคะ อาจจะเจอผลข้างเคียงที่เล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่นก็ปวดแขนที่ฉีด บวมเล็กน้อย หรือว่าแดง หรือบางคนเป็นมากหน่อยอาจจะเป็นไข้ปวดศีรษะ ซึ่งปกติอาการพวกนี้สัก สามถึงห้า วันก็หายได้เองค่ะ
สำหรับโรคนี้เนี่ยถ้าเราพบตั้งแต่เริ่มแรกหรือว่าระยะแรกๆสามารถรักษาหายได้ไหมคะ
โรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ เป็นโรคที่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีสิ่งที่เรียกว่าระยะก่อนการเป็นมะเร็ง ก็คือมีเซลล์ผิดปกติแต่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ ดังนั้นเป้าหมายของหมอในปัจจุบันก็คือการเจอเซลล์ที่ผิดปกติตั้งแต่ตอนที่ไม่เป็นมะเร็งเลยค่ะ
อืม
ก็คือระยะก่อนเป็นมะเร็งเลย เพราะว่าพวกนี้รักษาง่ายแล้วก็รักษามีโอกาสหายขาดค่อนข้างสูง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไข้เป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งก็คือจะต้องตรวจภายในประจำปี แล้วก็เก็บเซลล์ไปตรวจ
อืม
ถึงจะรู้ได้ว่าเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งนะคะ ซึ่งส่วนมากเราหวังว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นคือคนไข้เนี่ยเป็นมะเร็งไปแล้วนะคะ
อืม
ถ้าเป็นระยะแรกเริ่มเนี่ยก็ยังสามารถรักษาผ่าตัดแล้วก็ให้หายขาดได้ ปกติมะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่ได้เป็นปุบปับนะคะ พวกนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี
โอ
กว่าจะพัฒนานะคะ
้ นานมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือมันจึงจะมีเวลาช่วงหนึ่งอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีก่อนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ย ถ้าเราตรวจเนี่ยยังไงเราก็ต้องเจอเซลล์ที่ผิดปกติบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจภายในหรือว่าไม่ได้ตรวจเลยนะคะ ผ่านไป สิบถึงสิบห้า ปี บางทีตัวโรคถ้าเป็นเยอะก็อาจจะผ่าตัดลำบาก หรือว่าอาจจะต้องใช้หลาย ๆ อย่างร่วมกัน เช่นฉายแสงร่วม หรือว่าให้เคมีร่วมค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณแพทย์หญิงพิญญดาปัญญาวรานันท์นะคะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ